สวัสดีครับ ผมสุธิรัตน์
สวัสดีครับ
จันทนุมัตินะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีนะครับมีการแข่งขันนักขับมืออาชีพ
สวัสดีครับ ผมชวลิตด้วงไผ่ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท NPO Transport ครับ
ค่ะ สุภัตรา บุรณพสถิตค่ะผู้จัดการบริษัท NPO Transport ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็สนุกมาก พนักงานเขาก็มีความตั้งใจนะ อยากจะมาคว้ารางวัลแต่ด้วยประสบการณ์อย่างน้อย
ครับผม
ซ้อมก็ไม่ได้เยอะมาก
มีอะไรจะฝากบอกไหมครับสำหรับ NPO ว่าลูกค้าท่านใดสนใจส่งสินค้านะครับ
ก็ให้ NPO ได้เข้าไปให้บริการนะครับ เช่น ไม่ว่าจะเป็นหัวลากตู้คอนเทนเนอร์นำเข้าส่งออกกลุ่มอุปโภค แล้วก็บริโภค สินค้าพวกชิ้นส่วนยานยนต์ แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
เหมาหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคนะครับ
ใช่ครับทำทุกอย่าง
ชิ้นส่วนรถยนต์ยานยนต์นะครับ
ครับ
ต่อบริษัท NPO ได้ข้างล่างนี้นะครับ
ครับผม ยินดีครับ ยินดีให้บริการและ
งานเนี่ยคิดว่าได้อะไรเพิ่มมาในการใช้งานการทำงานบ้างครับ
คนขับผมได้ความรู้เพิ่มขึ้นเพื่อจะไปพัฒนา
ครับ
พอเขาได้ทักษะเขาก็จะไปเล่าต่อให้เพื่อนร่วมงาน
สอนเพื่อนๆสอนเพื่อนมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าทั่วไปไหมครับถ้าเกิดกิจกรรมนี้
ถ้ามีโอกาสนะครับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจด้วยกันเข้าร่วมนะครับ กิจกรรมนักขับมือทองเป็นการเสริมสร้างทักษะให้คนขับสร้างแรงจูงใจให้พนักงานอยากเข้ามาทำงานในกิจกรรม ขับรถนะครับขนส่งสินค้าแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมันสร้างระเบียบวินัยให้คนขับ
นี่คือผู้บริหาร NPO นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะแบมจากอีซูซุแสงฟ้านะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแบมก็อยู่กับบริษัท FPS นะคะ กรรมการผู้จัดการทั้งสองท่านค่ะอีซูซุแสงฟ้าก็พามาแข่งขับรถกันนะคะ เรียกว่าเป็นการแข่งขันนักขับมือทอง ขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันการบริษัท FPS Transport ค่ะ วันนี้ได้ส่งพนักงานเข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้ให้พนักงานมาหาประสบการณ์ แล้วก็ได้รับความรู้ในการขับขี่เพิ่มขึ้น สร้างความสัมพันธ์กับทาง บริษัทในกลุ่มของ Isuzu หลายๆท่านหลายๆบริษัท มันเป็นประโยชน์สำหรับ พนักงานขับรถ และก็เป็นประโยชน์สำหรับทาง ผู้ประกอบการอย่าง PS Transport ได้รับความรู้ให้พนักงานมาหาประสบการณ์ เพิ่มความรู้ในการขับขี่ เพื่อจะไป อบรมหรือบอกต่อกับพนักงานของเราให้ขับขี่แบบมีความปลอดภัย แล้วก็ประหยัดน้ำมันให้มีศักยภาพที่การทำงานที่ดีขึ้นนะคะ
ต่อไปขอเชิญพี่พิบูลแนะนำตัวแล้วก็พูดความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะคะ
สวัสดีครับ ผม พิบูลศิลาสายบริษัท FPS Transport ยินดีที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ปลื้มใจมาก ๆ ครับ
ในนามบริษัท FPS Transport ก็ขอฝากลูกค้าพิจารณานะคะ เพราะว่าบริษัทของเรามีรถทุกประเภทนะคะ4ล้อจัมโบ้ 10 ล้อหัวลาก 10 ล้อพ่วงแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หัวลาก side curtain ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะ ให้ทาง FPS รับใช้บริการบริษัทเราก็ยินดีแล้วก็จะทำเต็มที่ส่งสินค้าตรงตามเวลามีคุณภาพในการส่งสินค้าให้สมบูรณ์ จะทำถึงที่สุดและทำเต็มที่ ลูกค้าประทับใจอย่างถึงที่สุดนะคะ
ยืนยันอีกเสียงนะคะว่าบริษัท FPS Transport เนี่ยก็เป็นบริษัทที่บริการดีมากแล้วก็บริการด้วยใจนะคะ ตรงต่อเวลารับบริการทั่วประเทศแน่นอนนะคะใครสนใจจะติดต่องานก็สามารถติดต่อมาที่คอนแทคที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ